สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องนะคะสิวสเตียรอยด์นะคะ มันเป็นยังไงนะคะ พี่ก็เคยนะคะ มีลูกค้าที่หน้าติดสารสเตียรอยด์ค่ะทุกคนคะเวลาเราหน้าติดสารสเตียรอยด์เนี่ยเราจะดูแลตัวเองยังไงให้หายนะคะ มันก็มีหลายวิธีที่แบบเพื่อนๆลองไปดูในช่อง YouTube ดูนะสำหรับใครที่ ไม่ได้อยากจะมีวิธีในการแบบล้างหน้าให้สะอาดก็ลองไปดูวิธีอื่นดู แต่หลักๆก็คือหนึ่งหลักต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ มันถึงจะหายที่สเตียรอยด์เนี่ยเกิดจากการที่เราใช้ครีมที่มีสารประหลอดหรือว่าสารสเตียรอยด์ค่ะ แล้วมันจะหน้าผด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 เป็นแบบหนองเป็นอะไรขึ้นเต็มหน้าเลยค่ะ อันนี้เราเจอกับตัวเองที่ลูกค้าเป็นนะคะ ก็คือท่านนี้เขาก็หายแล้วแหละนะ ก็คือเป็นลูกค้าเก่าของพี่นิดเองค่ะนะ <laughs> แต่ตอนนี้เฟซหายไปไหนก็ไม่รู้หรือว่าอยู่ในเฟซนี้ก็ไม่รู้ค่ะนะคะ นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นกว่าเขาจะหายได้ก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ ก็มันยังไม่รู้ว่ามันหายขาดตอนนั้นมันก็ดีขนาดนั้นล่ะนะคะ คือลูกค้าก็เปิดใช้แค่ประมาณ10ก้อนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเนาะสั่ง 2-3 รอบอะนะคะเขาก็ดีขึ้นค่ะนะถ้าหากว่าวันนี้พี่ๆเพื่อนๆกำลังหน้าติดสารสเตียรอยด์อะสิ่งหนึ่งเลยค่ะที่อยากจะบอกว่าใจเย็นๆนะคะ หายได้ค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องตกใจแต่เราก็ต้องให้เวลาในการดูแลตัวเองอ่ะอันที่หนึ่งค่ะ ให้เราค่ะ พักหน้าด้วยการเอาไข่ขาวนะคะ มาฟอกหน้าค่ะสัก15วันนะคะ2ล้างหน้าสะอาดค่ะล้างหน้าด้วยสบู่ล้างหน้าที่มันตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องสิวโดยตรงนะคะ แล้วก็ใช้เป็นประจำมากกว่า1เดือนถึง3เดือนขึ้นไป จะทำให้ใบหน้าของเพื่อนๆกลับมาดีอีกครั้งค่ะนะคะ แค่นี้เองวิธีการดูแลตัวเองแล้วที่สำคัญไม่ต้องส่องกระจกค่ะนะถ้ายิ่งส่องกระจกยิ่งสับสนยิ่งไม่สบายใจจะทำให้สิวของเพื่อนๆค่ะไม่ดีไม่หายนะคะนี่พี่ก็จะมีตัวช่วยตัวนี้เลยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่หน้าติดสารสเตียรอยด์นะคะเปิดใจมาค่ะไม่ว่าจะเป็นสิวผดสิวผื่นสิวสเตียรอยด์ค่ะลองมาเอาสบู่ล้างหน้าตัวนี้ไปใช้นะสบู่ตัวนี้นะคะช่วยลดสิวต่างๆทำจากทับทิมค่ะแตงกวาใบบัวบกอะโลเวล่าและก็กลีเซอรีนค่ะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่หน้าติดสารสเตียรอยด์ไม่รู้จะไปใช้อะไรดีนะคะก็เปิดใจมาใช้สบู่ล้างหน้าตัวนี้กับพี่นะคะชื่อว่าสบู่ทับทิมค่ะนะคะอยากหน้าใสหน้าเด็กแล้วก็ผิวเรียบเนียนรูขุมขนกระชับมาลองเปิดใจใช้ดูค่ะ1ก้อนนะคะแค่155 บาทนะคะ add ไลน์มาที่ 0985049762 ทักมาที่ Facebook นะคะนิตยากรโสภานะลองใช้ดูก่อนนะสัก1ก้อนถ้าสิว 3 4 5 เม็ดยุบได้ค่ะบนใบหน้าเกลี้ยงค่ะนะพี่กล้าการันตีค่ะเพราะตัวนี้ทำมาเพื่อสิวโดยตรงเราไปอ่านแล้วสรรพคุณของเขามันตอบโจทย์เรา เราเป็นคนหนึ่งที่เป็นสิวผดค่ะเพื่อนๆนะบางทีมีสิวผดเราชอบแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะแต่งหน้าแล้วมันก็แบบบางทีก็ล้างหน้าไม่สะอาดมันก็เกิดสิวขึ้นอะไรเงี้ย มันทำให้สิว 4-5 เม็ดของเราหายเราก็เลยบอกโอ้ถ้างั้นสิวที่อะไรก็หายได้อะนะคะ ถ้าใช้ต่อเนื่องค่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ พี่ก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้านะคะ เพราะว่าพี่นะขายสกินแคร์นะคะ ทุกคนอ่ะก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ หายจากอาการที่เป็นนะคะ ดีขึ้นไวๆค่ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย รักทุกคนค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ ก็เปิดใจนะมาให้บิ๊นะ take care ดูแลให้หายนะคะ